สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นส่วนสุดท้ายที่เราจะต้องรู้จักก่อนที่เราจะเข้าไปพัฒนาระบบกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือจะให้รู้จักกับ Bootstrap Component นะครับ ตรงนี้เราจะเอามาใช้เป็นตัวหลักนะครับในการพัฒนาระบบนะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับที่จะต้องใช้งานนะครับ ก็มีในส่วนของ Class Container นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราเอามาใช้เลยนะครับ ก็คือ double click นะครับ ในส่วนของคลาสจากนั้นเราก็เซฟหน้านี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือส่วนที่ใช้ส่วนที่ใช้งานของ class container นั่นเองนะครับ ก็จะเปิดด้วย div ปิดด้วย div นะครับ ตัวนี้ class container เดี๋ยวเรา enter ลงมานะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะต้องใช้งานอีกตัวหนึ่งก็คือ ในส่วนของจะเป็น Jumbotron นะครับ ตรงนี้นะครับ Jumbotron นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่เราจะใช้ในการทำเอานำนำข้อมูลต่างๆ มาใส่ในส่วนของ Jumbotron มันก็จะเป็นระเบียบสวยงามนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วกดตัวนี้กด yes ไปเลยนะครับ กด yes กด yes เลยนะครับ อันนี้คือได้แล้วในส่วน Jumbotron นะครับ เดี๋ยวเราได้ สอง ส่วนนี้แล้วครับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรันกันดูนะครับ มันจะมีลักษณะยังไงนะครับก่อนอื่นเซฟก่อนนะครับ Ctrl S แล้วก็รันนะครับ ผมจะเลือก Chrome Chrome นะครับ จากนั้นเว็บเพจแรก Hello World นะครับ ตัวนี้เรียบร้อย ในส่วนนี้ก็คือในส่วนของ Jumbotron นะครับ เราจะอยู่ในเป็นพื้นที่นะครับ ที่จะใช้ในการวางข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นขอบระหว่างสีขาวกับตัวนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของคอนเทนเนอร์นั่นเองนะครับสำหรับส่วนต่อไปนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือในส่วนเมนูนั่นเองนะครับ เมนูเราก็จะเอามาใช้ในภายใต้ class container นะครับ เดี๋ยวจะ enter ลงมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสร้างเมนูนะครับ navbar นะครับ ตัวนี้ navbar ก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ กด yes กด yes นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นมันก็จะใส่ลิงก์ของสคริปต์นะครับ ของตัว JavaScript มาให้นะครับ สาม ตัวก็จะเป็น jQuery ในส่วนของ jQuery สามจุดสามจุดหนึ่ง my.js my. เนี่ยนะครับ ก็จะมี สาม ตัวเปิดเปิดสคริปต์ขึ้นมาให้ จากนั้นเราก็จะใช้ในส่วนของเมนูได้นะครับ โค้ดที่จะขึ้นมาใหม่ก็จะมีในส่วนของ navbar นะครับ ตรงนี้นะครับ มาจนมาจนถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา run กันเลยนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก่อนอื่น save นะครับ Ctrl S แล้วก็กด run นะครับ กด run แล้ว สังเกตนะครับขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือในลักษณะของจะขึ้นเป็นลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ก็จะมี dropdown ตัวนี้เราปรับแต่งได้นะครับ ตัวนี้มี search มีคลิกนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับ ในส่วนของ Bootstrap ที่เราจะเอามาใช้ในการทำระบบสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาเริ่มการทำระบบ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ